สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน ล่าสุดปรับ 12 ครั้งแล้ว สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำวันที่ 22 พฤศจิกายน โดยเปิดตลาดในครั้งที่ 1 ราคาทองปรับขึ้น 300 บาท ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,115 บาท.04 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,500 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,900 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,000 บาทค่ะ โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่ 2 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 3 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 ปรับขึ้นอีก 50 บาทค่ะ และในครั้งที่ 5 ก็ปรับขึ้นอีก 50 บาท ส่วนในครั้งที่ 6 ก็ยังคงปรับขึ้นอีก 50 บาทนะคะ โดยในครั้งที่ 7 ปรับลง 50 บาท และครั้งที่ 8 ปรับลง 50 บาท และในครั้งที่ 9 ก็ปรับขึ้นอีก 50 บาทค่ะ ส่วนในครั้งที่ 10 ปรับลง 50 บาท ครั้งที่ 11 ปรับขึ้น 50 บาท และครั้งที่ 12 ก็ปรับลงอีก 50 บาทนะคะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,251 บาท.48 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,650 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 44,050 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,150 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,697 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ